ประเทศไทยเนี่ยบ่ได้เพียงแต่เอาแต่ความเจริญอย่างเดียวนะ ยังอนุรักษ์เนาะ วัฒนธรรม ศิลปะวัฒนธรรม หรือว่าของเก่าแก่ต่างๆเนาะ ที่มีคุณค่าทางด้านจิตใจเนาะ
สถานที่แห่งนี้บ่ธรรมดาเลยบ่าวแจ๊บ
บ่
โอ้โห สวัสดีครับพี่น้องครับนะฮะ สำบายดีพี่น้องทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้เป็นอีกหนึ่งคลิปที่บ่าวโบ้มาถ่ายภาพบรรยากาศนะฮะ จุดที่บ่าวโบ้ยืนนี่นะครับ จะมองเห็นนี่เลยครับพี่น้องครับ เสาชิงช้านี่ฮะ เรื่องราวและข้อมูลบ่าวโบ้อาจจะบ่เก่งหรอกพี่น้องเอ้ยนะ แต่ว่าบ่าวโบ้มาเที่ยวเลยเนาะพี่น้องเนาะ อยากเห็นอยากสัมผัสกับสิ่งที่บอกไว้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของประเทศไทย มองไปด้านหน้าจะเป็นที่ว่าการนะฮะ ศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร ลานคนเมืองนั่นเองนะฮะ จุดมุมนี้บอกเลยว่าสวยงามและประทับใจแน่นอน จากฝั่งด้านซ้ายมือนะฮะ จะเป็นวัดสุทัศน์ท่านผู้ชมครับ ความสวยงามและความมีเสน่ห์ของประเทศไทย มื้อนี้บ่าวโบ้เองก็ถือว่ามีโอกาสได้มาอัปเดตอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ จากฝั่งด้านซ้ายมือนะฮะ จะเป็นวัดสุทัศน์นะฮะ นี่คือสิ่งที่บอกกันเลยว่านะฮะ ต่างชาติจะทึ่งมากประเทศไทยด้วยศิลปะนะฮะ ลวดลายที่บ่คือไผและก็บ่มีไผคือเนาะพี่น้องเนาะ ฝรั่งจะนั่งตุ๊กๆมานะครับ หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส นี่คือวัดสุทัศน์ครับพี่น้องครับ
And by the wood.
Yeah. Yeah, how do you know that?
I can see
นี่เลยครับ ฝรั่งเขาจะทึ่งมากเลยครับ
Hang the wood from there to the ground. And we have the tree up there. Also, we have the wood, just like a red wood
On the top of that. Yes.
Put something has value.
เดี๋ยวบ่าวโบ้จะย่างข้ามไปด้านฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเนาะพี่น้องเอ๋ย จะย่างเข้าไปไกลๆนะฮะ นี่แหละพี่น้องเอ๋ยนะ สิ่งที่บ่าวโบ้อยากนำเสนอให้โลกได้เห็นนะฮะ ฝรั่งต่างชาติจะทึ่งมากกับสิ่งหรือว่าสถานที่ที่เป็นประวัติศาสตร์ของประเทศไทยนะฮะ สถานที่นี้บ่าวโบ้เองอาจจะบ่ฮู้เรื่องราวและข้อมูลเก่งเนาะพี่น้องเนาะ แต่สิ่งที่บ่าวโบ้ฮู้คือบ่าวโบ้อยากมาสัมผัสให้เห็นกับตาเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือฝรั่งจะมาถ่ายรูปนะครับ นี่เลยครับท่านผู้ชมครับ
On the airport, on hotel, on your hotel, and
Sorry มุมนี้นะฮะจะมองทะลุไปก็จะไปถึง วัดพระแก้วนะฮะ
Yeah, that's good.
ท่านผู้ชมครับนักท่องเที่ยวนะครับที่เราเห็นเนี่ยคือต่างชาตินะครับ จะให้ความสนใจอย่างมากเลยครับพี่น้องครับ ฝั่งนี้จะงามมากนะครับช่วงเย็นๆนะครับจะเปิดไฟสวยงามนะครับ เป็นทองคำเลยครับท่านผู้ชมครับ
Flower for decoration, make this one for the nightlife in Bangkok. Someone come here for take a picture. And the night time.
นี่เลยครับฝรั่งก็อาจจะสงสัยนะฮะหรืออาจจะทึ่งในสิ่งที่ประเทศไทยมีนะฮะ เมื่อได้ค้นคว้านะฮะ ศึกษานะฮะประวัติศาสตร์นะครับบอกก็เลยว่าสิ่งแห่งนี้สถานที่แห่งนี้ งามและมีคุณค่าอย่างมากนะครับ ย่านนี้นะฮะจะเป็นย่านที่บอกเลยว่าไม่มีตึกสูงนะครับ เพราะเหตุใดคนไทยจะมีข้อมูลและจะรู้ซึ้งนะครับพี่น้องครับ บริเวณรอบๆจะบอกเลยว่าเป็นตึกที่ ทรงคุณค่าและเก่าแก่ อีกหนึ่งสถานที่ของเมืองไทย โห จากบรรยากาศบริเวณรอยรอบนะครับท่านผู้ชมครับบริเวณรอบๆนะครับจะเห็นนักท่องเที่ยวที่เป็นฝรั่งนะครับ บ่ว่าสิเป็นสิ่งใดก็แล้วแต่นะครับประติมากรรมใดก็แล้วแต่ถ้ามีคุณค่า ประเทศไทยจะอนุรักษ์ไว้เด้อพี่น้องเด้อนะฮะ นี่แหละคือความสวยงามมื้อนี้บ่าวโบพาเพื่อนมานำเด้ เดี๋ยวจะไปสัมผัสความรู้สึกของเพื่อนว่าเพิ่นเคยมา และเพิ่นจะรู้สึกแบบใดเนาะพี่น้องเนาะกับสิ่งที่ได้มาเห็นและสัมผัส ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่ เป็น ไฟนะฮะไฟจราจร อาจจะเป็นจุดอีกหนึ่งแลนด์มาร์คนะฮะที่มีความฮือฮาของต่างชาติเพื่อมาเห็นและสัมผัส นี่เลยสิ่งที่บ่าวโบเองอยากจะให้ เพื่อนๆพี่น้องฟังเล่าเนี่ยมาเห็นเพื่อเป็นแนวทางสื่อสารเลยกับเป็นแนวทางเผยแผ่นี่ไงคนนี้นะพี่น้องฟังเล่าเนี่ยสบายดี
สบายดีสวัสดีครับ
ถามความรู้สึกในใจเนี่ยเจ้าเคยเห็นอยู่ใสเนี่ย
กะที่นี่ที่เดียวเลยก็เป็นที่แรกที่นี่ที่เดียวเลย ที่นี่
เอาได้ฮู้จังไหนว่ามีเสาชิงช้าอยู่จุดนี้
กะแน่นอนแล้วได้เห็นในโทรทัศน์มาบ้างแล้วบาโบ กับบ้านเฮาก็อย่าลืมเลยว่าเสพสื่อทางเมืองไทยเนาะสื่อทีวีสื่อโทรทัศน์กับทางเมืองไทยได้เห็นแต่ว่าบ่ได้ฮู้นะว่าอยู่จุดนี้ ตรงไหนก็บ่ฮู้ดอกแต่ว่าเคยเห็นเนาะนะแต่มื้อนี้ว่าโบพามาก็ได้เห็นที่แหละ ประเทศไทยนี่บ่ได้เพียงแต่เอาแต่ความเจริญอย่างเดียวนะยังอนุรักษ์เนาะ วัฒนธรรมศิลปะวัฒนธรรมหรือว่า ของเก่าแก่ต่างๆเนาะที่มีคุณค่า ทางด้านจิตใจเนาะ
สถานที่แห่งนี้บ่ธรรมดาเลยบ่แจ๊บ
บ่
ถือว่ามีบุญวาสนาเลยบ่แจ๊บได้มาเนี่ย
แม่นบ่บ่
เป็นที่เท่าไรแล้วเคยมาเนี่ย
ห่วยบ่เคยมาได้นี่เคยเห็นแต่ในโทรทัศน์ได้ตรงนี้ยังไม่ได้เข้ามานะ
ฮะ ยังไม่เคยเข้ามา
ยัง
นี่ฝั่งนี้จะเป็นวัดสุทัศน์
วัดสุทัศน์
เคยได้ยินบ่เคยได้เบิ่งในหนังบ่เปรตวัดสุทัศน์
เคยในหนังเปรตวัดสุทัศน์เคยได้ยิน คือคุ้นหูเลยแหละเคยได้ยินแต่ยังน้อยๆผู้ใดไปว่าจะเบิ่งทีวีขาวดำอ่ะ
บ่
มันมีละครอยู่ตะกี้อ่ะ
เคยคิดเคยฝันบ่ว่าสิได้มายืนอยู่จุดนี้
บ่เคยคิดแม้ขนาดมาอยู่ในกรุงเทพอยู่สมัยอยู่บางแคนะก็ยังบ่ฮู้ว่าอยู่จุดใดกันแน่นะวัดสุทัศน์เคยได้ยินในสื่อ
เวลาเพิ่นมีงานเพิ่นมีกิจกรรมต่างๆมีพิธีต่างๆเพิ่นถ่ายทอดออกสู่โทรทัศน์เด้
แม่นแม่นแม่นแต่ตรงนี้นะขนาดหน้าตอนนี้นะบ่จริงๆนะ บ่แจ๊บยังบ่ฮู้ว่าทางใดสนามหลวง <laughs> ลงผิดไปหมดแล้ว
ฝั่งนี้บ่แจ๊บจะไป พระบรมมหาราชวังเลโทรไปกระทรวงกลาโหมแมน
ทางนี้บ่
ทางนี้แหละบ่แจ๊บส่วนฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่ ไปที่ว่าการกรุงเทพมหานคร
ทางนี้บ่
ถูกต้องแล้ว
ใช้สนามหลวงทางไหนทางไปทางไหนสนามหลวง
เฮายาวไปทางนี้ก็ได้เด้อบ่แจ๊บ
ทางนี้บ่
แมน
โอ้ คือตอนนี้ทิศบ่แจ๊บ แบบ บ่มีในหัวจะบ่ฮู้ทางไหนเหนือใต้เลยนะตอนนี้นะ
เข้าใจบ่แจ๊บเบิ่งฝรั่งบ่แจ๊บ
เพิ่นก็เห็นบ่ผู้คนมาสิถ่ายรูปสิ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันหาดูยากจากที่อื่นบ่มีเนาะนะ
มีที่ไทยที่เดียวประเทศไทยประเทศเดียวเลยบ่แจ๊บ
มีที่เดียวแม่นแม่นแม่น แม่น
โอ้โหนี่คือเสาชิงช้านะบ่แจ๊บนะ
โอ้
ส่วนข้อมูลบ่าวโบเองก็บ่อยากให้ข้อมูลเดี๋ยวจะผิดเนาะพี่น้องเนาะก็อยากให้รู้ว่าเฮาได้มาเห็นเฮาได้มาเที่ยวอยากโอ้อวดพี่น้องได้บ่แจ๊บว่าเฮาได้มา
แม่นแหละแม่นแม่น
เบิ่งบ่แจ๊บเบิ่ง
มา ขนาดมาอยู่กรุงเทพกี่ปีกี่บ่แจ๊บก็ยังบ่ได้มา
จักปีแล้วอยู่กรุงเทพเนี่ย
อยู่กรุงเทพรวมไปรวมกลับกับ20 ปีขึ้นแล้ว
20 ปี
แต่ว่าอาจจะไม่ได้อยู่ประจำเนาะอาจจะมีเมื่ออยู่บ้านแน่มายังแน่แต่ว่าก็กลับไปกลับมานะ
บ่าวแจ๊บสิ่งที่สัมผัสได้ตอนนี้บ่าวแจ๊บสัมผัสได้ถึงหยัง
ถึง ผู้คนเนาะที่ ยิ่งเย็นอะไรแห่งมาหลายขึ้นหลายขึ้นเนาะทั้งแบบ แขกทั้งฝรั่งเนาะพากันมานี่สัมผัสได้ว่ามันมีความคึกคื้นอยู่ตลอดเวลาประเทศไทยเนาะบ่เงียบเหงา เนาะเป็นที่ดึงดูดตลอดเวลานะ
ช่วงค่ำแลงกว่านี้จะเป็นสวยสิ่งที่สวยงามนะเพิ่นเปิดไฟบ่าวแจ๊บจะสวยงามประกายดังทอง
บอส ช่วงนี้บ่เพิ่นเปิดบ่ไฟ
เพิ่นเปิดไฟฟังวัดนี่เด้
ว้าวว้าวเลยเด้
ท่านบ่าวแจ๊บฝรั่งเพิ่นบ่เคยเห็นบ่เนาะ
วัดนี้เป็นวัดเก่าแก่บ่แม่นบ่
วัดเก่าแก่เลยแหละ
โอ้
วัดสุทัศน์ ก็นี่คือฝั่งนี้จะเป็นฝั่งพระนคร
อ๋อ
ฝั่งพระนคร
แต่เพิ่นอนุรักษ์ทุกสิ่งทุกอย่างไว้ได้ดีขนาดน้องบ่โบเนาะ
คือสิ่งที่บ่าวโบ้สัมผัสได้ในประเทศไทยนะสิ่งใดที่บรรพบุรุษสร้างให้หรือว่าสิ่งใดที่ ได้มาจากการสูญเสียนะหรือว่าเป็นสิ่งประวัติศาสตร์ของคนไทยจะรักษาไว้เนี่ย
โอ
สังเกตเห็นมาหลายสิ่งหลายอย่างประเทศไทยเพิ่นจะ
้
อนุรักษ์ไว้เนี่ยเบิ่งเห็นบ่ตึกเนี่ยบ่าวแจ๊บตึกน่ะ
อ๋อแม่
รูปทรงเก่าถ้าเพิ่นสร้างใหม่เพิ่นจะต้องสร้างแบบรูปทรงเดิมเนี่ยบ่าวแจ๊บแม่น
ทรงเดิมเปลี่ยนแปลงบ่ได้เนาะ
บ่ได้นะ
เท่ากับว่าลูกหลานก็จะมีอยากจะได้ฮู้ว่านี่คือ ก็เนี่ยสถาปัตย์ตั้งแต่ยุคก่อนเนาะประมาณว่า
แล้วก็จะเห็นว่าตึกสูงบ่มีเด้
บ่มีแม่นอีหลี
ตึกสูงบ่มี
ถ้าอยากเบิ่งตึกสูงต้องออกไปเขตนอกออกไปนอกเขตแถวสุขุมวิทแถวนั้น แถวไอ้ทองลงทองรอแถวนั้นหลายขนาดแถวนั้นเนาะ พอมาในนี้ปุ๊บเพิ่นก็อนุรักษ์ไว้นี่ไว้เลย คือเป็นความผสมผสานที่ลงตัวขนาดเนาะ
ดีใจเด้แต่พาบ่าวแจ๊บมาเห็นในสถานที่จริงนะบ่าวบอกกับภูมิใจเนาะแต่พาพี่น้องฟังเล่าเฮามาและก็เผยแผ่ได้บ่าวแจ๊บ บอกเล่าสู่พ่อแม่พี่น้องเฮาฟังเนี่ย
แม่นแหละ
ว่านี่คือเสาชิงช้า ที่เป็นสถานที่จริงของกรุงเทพมหานคร
อ่า แม่นบ่โบโอ
นะฮะ
้
นี่แหละคือว่าเฮ้ยเวลาถ่ายทอดออกจากโทรศัพท์หรือว่าแจ๊บหรือว่าทีวีบ่าวแจ๊บก็จะบอกว่าเฮ้ยใครได้ไปแล้วใครได้ไปแล้ว
แม่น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 และอีกอย่างเนาะบ่โบแน่นอนแหละเฮาอาจจะบ่ฮู้ประวัติหยังของเพิ่นแต่ว่าก็มีจารึกหยังไว้อยู่ตรงนั้นอยู่นะแต่ บ่จะอ่านอาจจะบ่ทันเข้าใจคักเนาะนะว่า เพราะว่า ภาษาไทยก็อ่านได้เล็กๆน้อยๆแหละอ่านได้อยู่แต่มันยังแบบว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นตัวสีดำเลยอ่านบ่ค่อยถนัดปานใดนะ
ไปศึกษาหรือว่าจะได้ศึกษาเบิ่งแล้วก็จะผู้คุณค่าหลายอย่าง
แม่น
โอ้โห ยังไปถามหมู่
แต่ว่าจะได้อ่านหน่อยหนึ่งเพิ่นว่าอันนี้เพิ่นได้มีการซ่อมแซมบูรณะปฏิสังขรณ์มาแล้วนะ
ฮะ
อันนี้ หลายครั้งเพิ่นว่านะฮะนะ หลายครั้งแล้ว
สมที่สังครมาแล้ว
บ่ได้ไปครั้งเดียวนะเพราะว่าอันนี้เป็นไม้ได้เพิ่นว่าเพราะว่ามีไม้ผุทางในเพิ่นเลยไปเปลี่ยนนะ
เออ
เฮาได้อ่านบ่ได้หันนะ
นี่มาเบิ่งบ่าวต้นเนี่ยเอ้าบัดวินาทีแรกที่เจ้าเอ้าถามก่อนว่าจะเคยมาแล้วบ่ถามก่อน
ยังบ่เคยมาอีกเทื่อเบิ่งแต่ใน YouTube ใน Google แน่ใจบ่เคยมาเทื่อบ่เคยมาอีกเทื่อแต่ฮู้ว่าเสาชิงช้าชิงช้าอะไรแม่นอีหยังแต่ก่อนพ่อแม่เขาก็เคยเฮ็ดให้เฮาลิ้นแต่อยู่บ้าน
แน่ใจแน่ใจ บ่ตัวแน่
บ้านเฮาโอโรซา
แต่มันน้อยกว่านี้
บ้านเฮาเอิ้นโอนลนซา
โอนซาชิงซ่าก็ได้โอนซ่าก็ได้
เฮ้ยอันนี้บ่แจ๊บเว้าเล่นบ่ได้บ่แจ๊บ
เฮ้ย
สถานีเก่าแก่ได้นี่
บ้านเฮากับคือแบบอาจจะบ่ได้มีแบบนี้เนาะบ่ได้มีเอกลักษณ์แต่ว่ารูปลักษณ์ของอัน
บ่มี แต่ว่า เด็กน้อย
สมัยแต่ก่อนฮะ
เคยลิ้นแบบนี้เคยลิ้นเข้าใจบ่แต่บ่มีเอกลักษณ์อยู่ในสปป.ลาวบ่มีสถานที่แบบว่าตั้งใหญ่แบบนี้
นี่บ่
ฮะ
ปกติบอกบ่แจ๊บคิดว่านั่นน่ะเป็นแบบเป็นร่องกลางเห็นบ่เหมือนจะเป็นผูกแมนชิงช้าที่จะใช้โอนไปโอนมาได้ได
เสื้อ นั่นล่ะ
แบบ สมัยแต่ก่อนมีแบบนี้
สถานที่แห่งนี้เพิ่นบอกว่าเป็นสถานที่ที่เฮ็ดเหมือนว่าพิธีกรรมต่างๆแต่ก่อนนะ
บ่
พอตุนนะแต่บ่ฮู้ก็บ่ฮู้เด้แต่ว่าได้เบิ่งทางทีวี ทางสื่อโซเชียลแต่ก่อนก็อยากมาได้ว่าอยู่ไสพอได้มาเห็นสถานที่จริงอุ้ย มันเป็นเรื่องจริงบ่เฮาได้มาเห็นนะเพราะว่าเฮาก็อยู่คนละฝั่งกับประเทศไทยเมื่อได้มาเห็นแล้วโอ้โหป้าโตพี่น้องเอ้ยนะ
แล้วไม้นี่เป็นไม้แท้ไม้ยังยาวขนาดนี้แท้
ป้าเพิ่นอาจจะมีการต่อกันเลยบ่แจ๊บ
เพิ่นต่อบ่ ต่อบ่ บ่จะพยายามแนมหาบอลต่อก่อนนี่
เฮ้ยสมัยสมัยบ่มีหม้องต่อได้
ว่า
บ่มีหม้องต่อได้
โอ้มันเชื่อมกันเรียบร้อยเนาะ
แม่นเรียบร้อย
ได้มาเห็นตัวจริงหรือบ่แจ๊บอย่าให้ตัวใดเด้อ
ตัวบ่ได้แหละแต่ปัญหาว่าให้พามาก็สิมาเองบ่ถึกแล้วบ่ตอนนี้ลงถิ่นแล้วบ่ฮู้ทางใดทางใด
บ่ถึก
ลงถิ่นอันนี้ตอนนี้บ่ ภาคเหนือทางใต้บ่จักเลย
ความรู้สึกในใจบ่ต้นดีใจบ่ที่ได้เคยมาจุดนี้
บ่ว่าสถานที่แห่งใดเนาะที่ว่าเฮาไปครั้งแรกก็ดีใจเพราะว่ามันคือบทเรียนของชีวิตของเฮาเนาะแปลว่าถ้าเฮามาสิ่งนี้เฮาเห็นสิ่งนี้ก็นี่เนาะประเทศไทยเพิ่นมีไว้แบบนี้เนาะเพิ่นอนุรักษ์แบบว่าของเก่าแก่ไว้ให้ลูกให้หลานไว้ให้ชาวต่างชาติได้มาถ่ายรูปได้มาเช็คอินว่ามาประเทศไทยแม่นอีหยังฝรั่งต่างชาติเขาบ่ฮู้ได้นี่ เขาบ่ฮู้ได้นี่สิ่งที่ฮู้ว่าสมมุติคนลาวเห็นบ่คนลาวก็ฮู้ว่าชิงช้าแต่ฝรั่งต่างชาติมันบ่ฮู้มันบ่เคยลิ้น มันก็เลยงงมันเลยว่าถ่ายรูปเต็มอยู่แถวนั้น แนวนั้น
เพิ่นอาจจะสงสัยบ่จักเฮ้ยคนไทยอนุรักษ์ไว้เฮ็ดหยังว่าสินะ
นั่นแหล้วเพิ่นก็แบบว่า เขาเจ้าบ่ฮู้จักแนวเขาเจ้าเล่นหั้นนะต่างชาติหั้นนะแบบว่าไม้อันนี้ก็เอาไว้เฮ็ดหยังสัญลักษณ์อีหยังเขาก็ว่าแหละเนาะหั้นนะแบบเขาสงสัยแบบเขาไปอ่านเบิ่งอยู่หั่น ก็สิมีไปแหละแบบว่าแปลภาษาอังกฤษหั่นแหละภาษาอังกฤษก็สิฮ้องชิงช้า
ฝั่งนี้มีภาษาอังกฤษเพื่อนฝั่งนี้จะมีภาษาไทย
ภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษบ่ฮู้ว่าแปลจังได๋เนาะทุนเนาะว่าชิงช้านี่นะภาษาอังกฤษแปลว่า เขียนว่าจังไดออกอ่านว่าจังไดเนาะเฮาก็บ่เป็น
ฝรั่งเขาก็มีโอชิงช้าใน
มันก็สิแบบว่าเขียนภาษาอังกฤษแบบคล้ายๆกันหั่นแหละคล้ายๆกันแบบว่าแปลให้ได้ว่าอันนี้คือการละเล่นหรือว่าชิงช้าแปลให้ได้ให้ว่าง่าย
เบิ่งฝรั่งเพิ่นน่ะถ่ายรูปเนี่ยเพิ่นสงสัยอยู่ได้ฟันน่ะบ่แจ๊บ
เพื่อน
นี่
ใช่ป่ะ
เอาถ่ายรูปเด้อถ่ายรูปเด้อ ถ่ายรูปถ่ายรูป เบิ่งเด้อฝรั่งเพิ่นแล่นเข้าใส่เด้อบ่แจ๊บแล่นมาใส่เลย
เพิ่นก็มีความสุขนะเพิ่นเห็นเนาะบ่ เชื่อบ่ บ่จับสังเกตเห็นฝรั่งแต่ละคนเหมือนกับเพิ่นมีความตื่นเต้นนะเวลามาจุดนี้นะเพิ่นแบบมาเลยครับ แบบทำหน้าทำตาแบบเหมือนมีความสุขขนาดอ่ะ
แม่นหยังเขาว่าอันนี้
นี่ถาม
แม่นหยัง
เห็นบ่ล่ะเบิ่ง
ลุงแทน
บ่เบิ่งปฏิกิริยาติล่ะ
นี่
จริงๆ ทุกคนมาแบบมีความตื่นเต้นน่ะ อันนั้นบ่าวแจ๊บยังบอกว่าฝรั่งอาจจะบ่มีก็ได้นะชิงช้าเนาะ
แต่ว่าเพิ่นอาจจะแบบว่าค้นคว้าเรื่องราวแล้วเพิ่นอาจจะตะลึงกันเลยได้บ่แจ๊บว่าที่มาที่ไปแล้วเพิ่นจึงนำมาได้บ่แจ๊บ
แม่น แม่นแม่นแม่น
ทุกๆสถานที่เพิ่นต้องนำมาเด้
แต่มีอีกสิ่งหนึ่งเนาะบ่โบ
แม่นหยังล่ะ
บ่ว่าอยู่ไสเนาะสังเกตอันนี้นะ ให้มากวาดไอ้เพิ่นเนาะ สะอาดทุกที่เลยประเทศไทยนะ
โอ้โหยอมรับยอมรับยอมรับ ยอมรับนะเดี๋ยวตกค่ำๆนะจะเป็นภาพที่มันบอกมันจะถ่ายรูปจุดนี้เนี่ยจะมีแสงพระอาทิตย์งามเด้
บ่
จุดนี้นะ ก็ถือว่าดีใจนะวันนี้ได้พาบ่าวต้นกับบ่าวแจ๊บมากับฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกันเนาะ พี่น้องฝั่งลาวเนี่ยมาเห็นแต่สัมผัสกับสถานที่จริงมุ้ยไผตัวใดนี่คือเสาชิงช้าเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับ ที่ว่าทรงคุณค่าอะไรกับงามหลายประเทศไทยนะฮะ ทรงคุณค่าอะไรกับบอกเลยว่า มีเสน่ห์เนาะพี่น้องเนาะเขามาแล้วขนลุกเลยนะ ขนลุกคือจะเขาเคยมาหรือว่าจะเคยมาจุดนี้นะ
เหมือนกับเคยผ่านเนาะ
เคยมาหรือว่าอดีตกรเขาอาจจะได้อยู่ดีก็ได้เด้
ได้อยู่
แต่ก่อนนะแต่ชาติตะกี้นะ แต่ชาติตะกี้
แม่น
ผมเคยมาเลยเนาะตะกี้ผมเคยมาเลยชาติตะกี้คนยังได้มาอีกนี่ถ้าผู้ใดแบบว่าบ่ได้อยู่แถวนี้เกิดมาชาตินี้ก็บ่ได้มาแถวนี้ เพราะว่า ชาติแต่ก่อนบ่ได้อยู่แถวนี้เด้กลับมาถิ่นเก่าเด้นี่
โอ
ถิ่นเก่าเด้แต่ว่าเฮาบ่จื้อหยังดอก
้ สัมผัสได้เนาะสัมผัสได้เนาะ
บุญวาสนาให้เฮาย้อนมาถิ่นเก่าของเฮาอีก ใช่บ่
ไป
ถ่ายรูปเพื่อน
ตอนนี้ค่ำแล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางไปอีกสถานที่แห่งอื่นเนาะพี่น้องฝากไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกันท่านที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอของบ่าวบัวและกับบ่าวแจ๊บบ่าวต้นฝากกดไลค์เป็นกำลังใจพี่น้องเอ๋ยนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญ สนับสนุนพวกเรา3คนโดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันพี่น้องคลิปนี้สำบายดีสวัสดีครับ เฮ้ยบ่าวแจ๊บขึ้นรอเลยจ้าบ่าวแจ๊บ
เป็นการยืนยันได้บอกว่าจะต้องเขาได้มาแล้วเขาต้องถ่ายรูปไว้เก็บไว้
โอ้เอาตามสบายตามสบาย
มาจริง โอเคเพื่อน มา
ไปครับ
มา